และแล้วในวันนี้เองนางเอกก็ต้องลงมือทำความสะอาดที่นี่ให้กลายเป็นที่ใหม่ภายในแค่เพียงแค่วันเดียวเท่านั้น แต่ก็ยังไม่ทันที่นางจะหายเหนื่อย จู่ๆก็มีหนูตัวเบ้อเริ่มโผล่มาจากที่ไหนก็ไม่รู้ นางเอกเนี่ยร้องกรีดลั่นบ้าน จนพระเอกกับกุ้ยไป่จะต้องมาช่วยนางเอกจับหนู แต่ว่าหาเท่าไหร่พวกเขาก็หาไม่เจอสักที พระเอกเลยทำท่าทีว่านางเอกจะไปนอนห้องเขาก็ได้นะ เขาจะยอมเสียสละให้นางเอกนอนบนเตียง ส่วนเขานอนพื้น แหม คือพระเอกเขาทำท่าเป็นเหมือนว่าจะไม่สนใจ แต่ว่าใจจริงอ่ะเขาอยากให้นางเอกตอบตกลงไปนอนกับเขามากกว่า และในที่สุดนางเอกก็ทนกับห้องนอนของตัวเองที่มันมีหนูไม่ได้ นางจึงได้ไปนอนห้องเดียวกับพระเอก และพวกเขาก็ชวนคุยกันว่า แค่พระเอกมาที่ว่าการอำเภอแห่งนี้วันเดียวก็โดนซะแล้ว นางเอกที่เคยกำราบคนใช้จนสกุลนิ่งมาก่อน นางเลยขออาสากำราบคนใช้ที่นี่เอง พระเอกก็ตกลง แถมเขาจะให้รางวัลนางเอกเป็นลูกปัดสีแดงถึง100 เม็ดเลย นางเอกที่วันๆคิดถึงแต่เรื่องของเงินก็หวานหมูเลยค่ะ ต่อมาณท้องพระโรง ใต้เท้าหลิวก็พยายามเกลี้ยกล่อมฮ่องเต้ให้แต่งตั้งรองอัครมหาเสนาบดีคนใหม่ เพราะว่าอาการป่วยของรองอัครมหาเสนาบดีคนเก่าไม่สู้ดีนัก ซึ่งใต้เท้าหลิวก็ทำท่าเป็นพูดว่าคนที่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้มากที่สุดก็คือพระเอก แต่ว่าพระเอกเพิ่งจะโดนเนรเทศไปแล้ว ดังนั้นคนที่เหมาะกับตำแหน่งนี้อีกคนนั่นก็คือเสนาหลิง หลังจากนั้นอ๋องฐานก็เข้ามา แล้วก็เข้ามาพูดเรื่องเดียวกับของใต้เท้าหลิว แถมเขายังแถด้วยนะว่าเขาไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าใต้เท้าหลิวจะมาพูดเรื่องนี้ ซึ่งฮ่องเต้เขาไม่คิดจะเห็นด้วยกับเรื่องนี้อยู่แล้ว เขาบอกว่ามันเร็วเกินไป แต่ว่าอ๋องฐานที่เตรียมตัวมาอย่างดี เพราะว่าเขาได้ซื้อตัวขุนนางในท้องพระโรงในไว้เกือบครึ่ง และบรรดาขุนนางพวกนี้ก็ต่างกดดันให้ฮ่องเต้รีบแต่งตั้งตำแหน่งนี้โดยด่วน ในขณะที่ฮ่องเต้กำลังเข้าตาจน ใต้เท้าฉินเพื่อนของพระเอกก็ขออาสาสมัครตำแหน่งนี้ และแม่ทัพเถาก็รับช่วงต่อได้ดี เพราะว่าเขาก็ขอสมัครตำแหน่งนี้ด้วยเหมือนกัน มันเลยทำให้ฮ่องเต้มีโอกาสได้พูดว่า เอาเป็นว่าเขาจะเอาเรื่องนี้ไปพิจารณาต่อละกัน เพราะว่ามีคนสมัครตำแหน่งนี้เยอะ อ๋องฐานก็เลยได้แต่เซ็งว่าเขาอุตส่าห์เตรียมการมาอย่างดีแล้วนะเนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่สำเร็จจนได้ ทางด้านนางเอก นางก็กลุ้มใจที่คนใช้ที่จวนว่าการอำเภอเนี้ยไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน พระเอกเขาเลยมาปลอบใจนางเอกว่าแล้วนางเอกมีแผนทำอะไรต่อ นางเลยบอกว่านางจะไปหาสถานที่เปิดร้านขายแป้งน้ำ พระเอกเขาอยากไปกับนางเอกอยู่แล้ว แต่เขารู้ตัวดีว่านางเอกคงไม่ให้เขาไปแน่เลย เขาเลยได้เอาลูกปัดสีแดงมาล่อ และเขาก็บอกว่าหากยอมให้เขาไปกับนางด้วย เขายอมยกลูกปัดทั้งกล่องเนี้ยให้เลย แล้วคนที่งกแบบนางเอกมีหรอที่จะปฏิเสธ พวกเขาทั้งสองคนเลยได้ออกไปเดินเล่นที่ตลาดด้วยกัน ซึ่งนางเอกก็รู้สึกคุ้นๆกับที่นี่มาก แต่ว่านึกยังไงก็นึกไม่ออกอยู่ดี นางเอกเลยขอไปสนใจไข่มุกที่แม่ค้าขายดีกว่า เพราะมันราคาถูกมาก หากเอามาทำเป็นส่วนผสมของแป้งน้ำคงลดต้นทุนได้ดีมากๆเลย จากนั้นนางก็เจอร้านดอกไม้ เถ้าแก่เนี้ยก็คอยบอกว่าดอกไม้ที่เนี่ยมีอะไรบ้าง มีดอกไม้ที่สตรีจากตลาดทะเลเขาชอบติดผมกัน แล้วก็มีดอกไม้นี้ที่มันสวยงาม แต่ว่าห้ามกินนะเพราะว่ามันมีพิษ และเถ้าแก่เนี้ยก็เผลอพูดว่านางเอาดอกไม้เข้ามาไม่ได้เยอะหรอกนะ เพราะว่าต้องขออนุญาตพรรคเจียวหลงก่อน ไม่อย่างนั้นนางก็เอาเข้าท่าเรือไม่ได้หรอก พระเอกเขาเลยยิ่งสงสัยว่าใครกันคือพรรคเจียวหลง ต่อมาพระเอกเห็นพ่อบ้านลู่ พ่อบ้านประจำที่ว่าการอำเภอเดินเข้าหอถิงหวิน เขาเห็นว่านางเอกหิวจึงได้ชวนนางเอกกินที่นี่ด้วยเลย และเมื่อพอเขาเข้ามาก็พบว่าอาหารที่นี่มันแพงมาก นางกินไม่ลงหรอก นางจึงเดินหนีออกไปเลย ส่วนพระเอกเขาเรียกเซียวเออร์มาคุยแล้วก็บอกว่าเขารู้นะว่าพ่อบ้านลู่คือเถ้าแก่ลู่ของหอถิงอิน ดังนั้นแล้วอย่ามาเล่นลูกไม้นี่กับเขา เขาไม่ตายใจเหมือนกับนายอำเภอคนก่อนหรอก ทางด้านนางเอกก็มีคนร้ายตามนางเอกไป และก็จะจับตัวนางเอก นางเอกเลยได้เอาดอกไม้ที่พระเอกซื้อให้มาป้องกันตัว และก็ได้ผล คนร้ายมันไม่เชื่อ มันเลยเผลอกินดอกไม้ที่มีพิษเข้าไป และคนร้ายก็สลบไปเลย ส่วนอาหลางเขาก็เพิ่งเดินทางมาถึงตลาดทะเลเหมือนกัน เมื่อมาถึงที่นี่เขาก็สืบหาได้ว่าประมุขพรรคเจียวหลงก็คือเซินเหลียนเฉิง และณตอนนั้นเองเขาเห็นว่านางเอกถูกทำร้าย เขาจึงได้รีบเข้าไปช่วยนางเอก ทางด้านพระเอกเมื่อเขากลับมาถึงจวน เขาก็ถามหานางเอกก่อนเลย และพอเขารู้ว่านางเอกยังไม่ถึงจวน เขาจึงรู้ตัวผู้บังการแล้วว่ามันเป็นใคร และคนร้ายที่อยู่เบื้องหลังก็คือพ่อบ้านลู่ ตอนนี้พระเอกขู่พ่อบ้านลู่ด้วยกระบี่ เพราะหากพ่อบ้านลู่ไม่บอกที่ซ่อนของนางเอก โลงศพที่เขาเจอที่กลางที่ว่าการอำเภอ มันจะต้องเป็นของพ่อบ้านลู่แทน ซึ่งพ่อบ้านลู่ก็กลัวจนหัวหดแล้ว เขาจึงบอกว่าน่าจะไปที่บ่อนการพนัน พระเอกที่โมโหสุดขีดเพราะว่าเป็นห่วงนางเอกมาก ก็จัดการให้คนนำคนของพ่อบ้านลู่ออกจากที่ว่าการอำเภอให้หมด ส่วนตัวเขานั้นน่ะก็บุกมาถึงบ่อนในเมือง ทางด้านนางเอกที่เพิ่งฟื้นก็แปลกใจที่เจอกับอาหลางอีกแล้ว อาหลางจึงพยายามแถว่าเขาเป็นพ่อค้าพเนจร เขาบังเอิญมาค้าขายที่ตลาดทะเล และเจอเข้ากับนางเอกเขาจึงได้เข้าไปช่วย ส่วนนางเอกที่กลัวว่าพระเอกจะเป็นห่วง จึงขอตัวรีบกลับบ้านก่อน แต่ว่าอาหลางก็บอกว่าไม่ต้องรีบหรอกเพราะว่าตอนนี้พระเอกน่าจะไปเที่ยวบ่อนมากกว่า นางเอกที่เข้าใจผิดคิดว่าพระเอกจะไปเล่นการพนัน จึงได้รีบตามไปที่บ่อนนั้นทันที ทางด้านพระเอกเมื่อเขามาถึงบ่อน เขาก็เจอกับเจ้าถิ่นเก่าเลยนั่นก็คือลีหมิงเจ้าของบ่อน ตอนนี้ลีหมิงได้พูดจาถากถางพระเอกว่า หากเขาอยากตามหาเมียก็ต้องชนะการพนันให้ได้ก่อน แต่หากเขาแพ้ พระเอกจะต้องก้มลงมาใส่รองเท้าให้กับเขา ให้เหมือนกับนายอำเภอคนก่อนๆเลยนะ พระเอกที่โดนดูถูกขนาดนี้ก็เข้าทางสิ เขาตอบรับ แต่ก็นะไม่รู้ว่าเข้าทางยังไง เพราะว่าตอนนี้เขาแพ้ไปแล้วถึง2ตาติด บรรดาชาวบ้านข้างนอกก็กังวลแทนนายอำเภอคนใหม่คนนี้ และนางเอกที่ปรากฏตัวที่นี่พอดี พอได้ยินว่าพระเอกแพ้การพนัน นางเอกก็โกรธจนควันออกหู และขอเดินลุยเข้าไปในบ่อน ส่วนพระเอกหากเขาแพ้ลีหมิงตานี้ เขาจะต้องก้มลงไปใส่รองเท้าให้กับลีหมิง และเมื่อลีหมิงทอยลูกเต๋า แต้มของเขาก็สูงกว่าพระเอก พระเอกนี่ถึงกับหน้าเสียเลย แต่พอพระเอกเปิดลูกเต๋าของเขาบ้างแล้ว ก็ปรากฏว่าในกล่องมันไม่มีลูกเต๋า แต่ว่ามันเป็นตะกั่ว คือพระเอกเขาจับพิรุธของลีหมิงได้ ว่ามันใช้ตะกั่วโกงการพนัน มันเลยทำให้บ่อนเนี้ยได้กำไรใหญ่โต และเมื่อเขาเปิดโปงลีหมิง ลีหมิงเลยให้บรรดาสาวๆเข้าไปช่วยกระลุมพระเอก ซึ่งประจวบเหมาะกับตอนที่นางเอกเดินเข้ามาพอดี นางเอกเลยคิดว่าพระเอกหนีมาเที่ยวการพนัน แถมยังติดสาวๆอีก นางเอกเลยจะทุบพระเอกด้วยไม้ ซึ่งกุ้ยไป่ก็ไม่ได้ช่วยพระเอกงานนี้ด้วย ตอนนี้ทั้งสองคนทั้งพระเอกกับนางเอกต่างก็วิ่งไล่กันในบ่อน และแล้วนางเอกก็ยกไม้ฟาดไป แต่ว่านางฟาดผิด นางกลับฟาดไปที่หัวของลีหมิงซะงั้น พระเอกเขาเลยขอแก้สถานการณ์ด้วยการบอกว่านางเอกทำถูกแล้ว และเขาขอเข้าไปกอดปลอบนางเอกให้เลิกโกรธเขาเถอะนะ ตอนนี้พระเอกกับนางเอกเขาโกรธกันจริงๆ หึงกันจริงๆเหมือนกับผัวเมียคู่อื่นกันแล้ว และทางกลับบ้าน พระเอกเขาก็เพิ่งมาเฉลยว่าเขามาหานางเอกที่บ่อนนี้ตั้งหาก เพราะว่านางเอกยังไม่กลับจวนเขาก็เป็นห่วง ส่วนนางเอกก็เผลอพูดเรื่องของอาหลางที่มาช่วยงานนางที่ร้าน พระเอกเขาเลยเริ่มอาการหึงนางเอกขึ้นมาบ้างแล้ว ต่อมาหวังจินเหยาหัวหน้าพรรคเจียวหลง ก็รู้ถึงเรื่องของพระเอกที่มาเป็นนายอำเภอคนใหม่ เขาจึงได้ส่งเทียบเชิญพระเอกให้มางานเลี้ยงวันเกิดของเขา รวมถึงสั่งให้หวังเย่หลีลูกสาวสุดที่รักคอยเอาใจพระเอกไว้ด้วย ซึ่งคุณหนูหวังคนนี้เป็นคุณหนูที่ขี้เอาแต่ใจตัวเอง นางจึงรับปากไปอย่างนั้น ส่วนนางเอกก็ง่วนอยู่กับการหาทำเลเปิดร้าน โชคดีที่อาหลางมาเห็นเข้าพอดี เขาเลยพานางเอกไปดูสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งร้านนี้มันอยู่ใจกลางเมือง ทำเลดีเหมาะกับการทำร้านเครื่องสำอางเป็นที่สุด แต่ว่ามันราคาแพงมาก นางเอกเลยบอกว่าจะไม่เอา ส่วนอาหลางกลับบอกว่าเขาจะจ่ายให้นางเอกเอง นางเอกที่ไม่คิดจะเอาเงินของเขาฟรีๆ นางจึงได้ชวนอาหลางมาเป็นหุ้นส่วนด้วย ต่อมาพระเอกที่ได้รับเทียบเชิญไปงานวันเกิดของหวังจิ้นเหยา เขาอยากให้นางเอกไปด้วย เขาจึงทำทุกวิถีทางให้นางเอกไปกับเขาให้ได้ โดยเขารู้จุดอ่อนของนางเอกและได้บอกไปว่า ถ้านางเอกไปที่นี่นะ นางจะได้รู้จักกับบรรดาคุณหนูในเมืองแน่ๆ แค่นั้นแหละ นางเอกก็บอกว่านางเอกจะไป ส่วนพระเอกที่รอคำตอบอยู่แล้วก็รีบรับปากบอกว่าข้าจะรอเจ้า และแล้วนางเอกก็แต่งองค์ทรงเครื่องซะสวยเลย เล่นเอาพระเอกเนี่ยตะลึงในความงามของนางเอก ก็นางเอกอะงามทั้งกิริยามารยาทหน้าตาการเดิน ทำเอาพระเอกอึ้งจนอ้าปากค้าง แถมกระทั่งนางเอกถามอะไร เขาก็ไม่ได้ยินแล้ว เพราะเขากำลังหลงรักนางเอกหัวปักหัวปำอยู่ แต่เมื่อเขาได้สติ เขาก็บอกนางเอกว่านางเอกก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่ คือปากกับใจของเขาอะช่างไม่ตรงกันอย่างแรงณงานเลี้ยงวันเกิดเถ้าแก่หวัง ที่เถ้าแก่หวังพยายามปกปิดทุกคนว่าเขาว่าสมถะ ถึงเขาจะร่ำรวยที่สุด แต่เขาก็เอาเงินไปช่วยบรรดาคนจนในเมือง ทุกคนจึงรักเขามาก ซึ่งสิ่งที่นางเอกเห็นมันกลับตรงกันข้ามกับสิ่งที่พวกเขาพูด นั่นคือคุณหนูหวังลูกสาวของเขาอะถึงแม้จะใส่ชุดเก่า แต่ว่าเครื่องประดับเป็นทอง ส่วนพระเอกเขาก็จับพิรุธได้จากคำพูดของเถ้าแก่หวัง เพราะว่าเถ้าแก่หวังดูเหมือนจะเอาเรื่องของนายอำเภอคนเก่าอะมาพูดให้เขาฟัง พระเอกจึงเปิดเผยไปเลยว่า คิดว่าเขาจะเชื่อหรอ เล่นเอาเถ้าแก่หวังอะพูดต่อไม่ถูกเลย และพระเอกก็ตัดบทด้วยการแนะนำนางเอกว่านางเอกคือฮูหยินของเขาชื่อว่าหงจู ซึ่งนางเอกก็กำลังจะเถียงว่านางไม่ได้ชื่อนี้นะ แต่ว่ามันก็ไม่ทันแล้ว เนื่องจากทุกคนจำชื่อนี้ของนางได้หมดแล้ว ส่วนคุณหนูหวัง นางเห็นนางเอกแล้วก็รู้สึกหมั่นไส้ จึงได้พูดจาถากถางนางเอกไป ซึ่งนางเอกก็ทำท่าไม่รู้ไม่ชี้ และนางยังได้มอบแป้งน้ำที่นางทำมาให้กับคุณหนูหวังอีกด้วย ก็คุณหนูหวังหน้าตาอัปลักษณ์ แต่หากได้แป้งของนางไปคิดว่าหน้าของนางก็น่าจะหายดี ส่วนพระเอกเขาก็มีของขวัญให้กับเถ้าแก่หวังด้วยเหมือนกัน นั่นก็คือกล่องใส่ดิน เพราะว่าเขาแค่จะเตือนเถ้าแก่หวังว่าเขาไม่เหมือนกับนายอำเภอคนก่อนๆนะ ดังนั้นแล้วถ้าจะเล่นงานเขามันคงไม่ง่ายนักหรอก และก่อนที่พระเอกกับนางเอกจะจากไป พวกเขายังได้ฝากร้านกับบรรดาคุณหนูที่นี่ไว้ด้วย เล่นเอาเถ้าแก่หวังโกรธจนควันออกหู เพราะว่านอกจากเขาจะเสียหน้าแล้ว พระเอกกับนางเอกยังกล้ามาฝากธุรกิจกันก่อนกลับอีกด้วย และเมื่อพวกเขากลับมาถึงจวน ทางพระเอกกับนางเอกก็รู้ดีว่าเถ้าแก่หวังเนี่ยแหละ เป็นตัวการคนสำคัญในตลาดทะเล เบื้องหน้าก็คือพรรคเจียวหลง ส่วนเบื้องหลังก็คือคนใจดีอันดับหนึ่งเถ้าแก่หวัง ที่พยายามบอกให้ทุกคนรู้ว่าเขาใจบุญ แต่ว่าใจจริงแล้วอ่ะ เขากลับเก็บซ่อนความลับบางอย่างไว้อยู่ ต่อมาก็มีบรรดาคุณหนูตระกูลดังส่งเทียบเชิญมาให้กับนางเอก พระเอกเขาเลยจะใช้โอกาสนี้ให้นางเอกไปตามสืบเรื่องต่างๆในเมือง และเมื่อนางเอกพูดถึงอาหลางว่าเขาว่าเป็นหุ้นส่วนกับนาง พระเอกก็เกิดอาการหึงไปเลย แล้วก็บอกว่าจะไปขอความช่วยเหลืออาหลางทำไม เขาไม่ตกลงให้อาหลางมาเป็นหุ้นส่วนของนางเอกนะ และพระเอกก็พยายามใช้แผนเกลี้ยกล่อมนางเอกให้เห็นด้วยถึงข้อเสียของอาหลาง ส่วนเขาจะช่วยนางเอกเอง ขาดเหลือเท่าไหร่ให้บอกเขามา คือเขาทั้งป่าและเปขนาดเนี้ย นางเอกถึงกับร้องว้าวเลย ต่อมาเมื่อนางเอกมางานเลี้ยงน้ำชาของบรรดาคุณหนูตระกูลดัง ทุกคนก็ต่างชื่นชมว่าผิวของนางเอกดีมาก คุณหนูห่วงเจ้าของงานจึงอยากได้เคล็ดลับของนางเอกบ้าง แต่แล้วจู่ๆคุณหนูหวังก็โผล่มา นางไม่ต้องการให้นางเอกขายแป้งน้ำให้กับคุณหนูพวกนี้ ก็ตอนเนี้ยหน้าของคุณหนูหวังเกือบจะหายดีแล้ว นางจึงหวงของและไม่อยากให้ใครได้ไป อีกทั้งคุณหนูหวังก็ไม่ถูกกับคุณหนูหวงด้วย พวกนางจึงตีกันเข้าไปใหญ่ และความซวยมันเลยมาเยือนนางเอก มันทำให้นางเอกขายแป้งน้ำที่มันเหลือแค่กระปุกเดียวให้กับบรรดาคุณหนูพวกนี้ไม่ได้เลย เพราะว่าพวกนางกำลังตีกันอยู่ นางเอกเลยขอยอมใจด้วยการดื่มเหล้าจนเมาไม้ และพระเอกที่ตามหานางเอกว่านางไปไหน ก็ต้องคอยมารับนางเอกให้นางขี่หลัง และรับฟังปัญหาทุกข์ใจของนาง ว่าแป้งน้ำของนางเป็นที่ต้องการของบรรดาสาวๆมากเพียงไร มากจนทำให้พวกนางแย่งกันซื้อกันเลยทีเดียว พระเอกเขาเป็นห่วงเป็นใยนางเอกมาก โดยที่เขาไม่รู้ตัว ทางด้านแม่ทัพเนี่ย เขาเองก็ออกตามหาจี้หมิงไม่พบ ก็เขาคาดกับจี้หมิง เพราะว่าตอนนี้จี้หมิงเดินทางเข้ามาในเมืองหลวงแล้ว ซึ่งจี้หมิงเองเมื่อเดินผ่านโจวสกุลนิ่ง เขาก็ดูเหมือนจะไม่ชอบตระกูลนี้สักเท่าไหร่ ทางด้านนางเอก นางก็ต้องเร่งผลิตแป้งน้ำ ก็มันขายดีขนาดนี้ นางเลยต้องเร่งการผลิต และแล้วนางก็ได้เวลาเปิดร้านนี้สักที และร้านแห่งนี้มันก็คือร้านขายเครื่องสำอางร้านแรกที่นางกับพระเอกเป็นหุ้นส่วนเปิดกัน นางลงแรง ส่วนพระเอกลงเงิน พระเอกเขาก็ภูมิใจที่นางเอกทำได้ พวกเขาจึงไปกินข้าวเลี้ยงฉลองด้วยการเปิดร้านใหม่ด้วยกัน และก็พอดีกับที่อาหลางเดินเข้ามา นางเอกเลยชวนเขากินข้าวด้วยกัน ซึ่งพระเอกก็ไม่พอใจที่อาหลางจะต้องมาร่วมโต๊ะอาหารด้วย และแถมนางเอกกับอาหลานก็ดูจะพูดคุยกันถูกคออีก พระเอกเขาเลยเกิดอาการงอน เลยเดินออกมาเลยโดยไม่บอกนางเอก แต่เขาก็ยังไม่ทิ้งความเล่ห์เหลี่ยมของตัวเองนะ เพราะก่อนออกเขายังได้ทักว่าเขารู้สึกว่าเขาเคยเห็นดวงตาคู่นี้ที่ไหนมาก่อน อาหลางกลัวพระเอกจับได้ เขาเลยแกล้งหลบตาเพื่อไม่ให้พระเอกรู้ตัวตน และพระเอกก็กลับมานั่งตัดพ้อกับกุ้ยไปว่านางเอกพูดว่าเขาเป็นคนเงียบเชียบ ที่บ้านก็เงียบเชียบ แล้วมันจริงหรอ ซึ่งกุ้ยไปก็ไม่ได้โกหกเลย เขาตอบว่าใช่ พระเอกเขาเลยยิ่งแค้นเข้าไปใหญ่ ว่าทำยังไงเขาถึงจะได้ใจนางเอก ให้นางเอกอยู่กับเขาและมีความสุขเหมือนกับอาหลางบ้าง ส่วนนางเอกเมื่อนางกลับมา นางรู้ว่าพระเอกงอน นางเลยเอาอาหารดีๆอร่อยๆมาให้เขา แต่พระเอกก็ทำท่างอนแล้วก็บอกว่าไม่กิน นางเอกเลยทักว่าเขาหึงหรอ ขนาดหึงขนาดเนี้ยท่าทางยังหล่อเลย พระเอกที่กำลังงอนอยู่ได้ฟังแล้วดังนั้นก็หายโกรธทันที ส่วนกุ้ยไปก็แอบแซวว่าปากเขาอะไม่ตรงกันกับใจ จากนั้นนางเอกเลยชวนพระเอกคุยว่าเท่าแก่เนี้ยหอเจินเป่าเข้ามาทักนางเอกแล้วก็บอกว่าจำนางได้ แบบเนี้ยไม่มีพิรุธนะ แล้วเรื่องเนี้ยมันจะเกี่ยวข้องกับเท่าแก่หวังหรือเปล่า